คู่เรา
อ๋อยังค่ะ แต่ว่าจริงๆงานล่าสุดหนูก็แบบตั้งใจไว้ว่าอยากรับดอกไม้
เออ
แต่ก็ไม่ได้ <laughs> ดวงมันยังไม่ใช่ค่ะ เรื่องอนาคตมันก็ต้องมีคุยบ้างแหละ แต่ว่ามันก็ ไม่พูดเยอะละกันให้เป็น conversation สองคนไปก่อนอะไรไม่กดดันไม่มีใครกดดันเราได้นะหนูว่าคือมันสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ timing ของแต่ละคนว่าแบบใครพร้อมแบบไหนใครอยากแบบไหนมันก็ฟรีสไตล์เลยเชียร์ก็เชียร์ไปรับทราบขอบคุณมากอะไรเงี้ยแต่เรา
แต่เราก็มี timing ของเราอยู่
ก็มี timing ในใจอะไร
วินาทีที่เขาคุกเข่าก็อยู่คิดอยู่แล้วแหละว่าจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
โห คือยายจะเสพข่าวค่อนข้างเยอะแล้วยายก็จะโทรมาแบบประมาณ7 โมงเช้าแล้วก็แบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะแบบเป็นห่วงสิ่งนั้นถ้าแก้ข่าวได้เร็วที่สุดก็จะแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ